ามแรงสิอะไรพี่น้องเออหาอยู่หากินบาทนาะ<อ>จับเป็นโจ๊พี่น้องมันนี่พี่น้องสิบหูไว่ไมกโจ๊ะป็นตัวจนได้เดียวเจ้พี่น้องเดือบจับเป็นโจ๊พี่น้องจับเป็นโจ๊เจ้าเนี่ย ีคือแมงจุงจูบอว่าจังหวะแถวอื่นเขาจะเออะไแม่งยังจีโปมกับแมงนี่ร้องเอาเหงฝนไปจับออกจับไม่เห็นเลยได้ไป แต่ไปอีกสองตรกลางมีรูมจนะับไก่บหอพีอ่หนุอมโอ้ยไปจ้อ จับไม่จุกจุ๊กฉลองจับไม่จุกจ้จับุ๊ก ว่าอาหารไต่ดินพี่น้องเอออาหารไต่เดี่ยวได้ไปแล้วกระสันเน่นอนขนาดพี่น้องจับได้จ้อยกระสันมือปูเมื่อขนุนขาวพี่น้องเมื่อขนุนขาวกำลังกำลังออกเนาะ พี่น้องหายใจไม่ฉุกจัวว่าสิออกบนรูปออกฝนตกแล้วมันบรอยากออกไปไหนทาไม่ได้แดดเท่าไรพี่น้องเลยสิออกแต่ก็สิล่องเบิ้งบระได้ร้ายก็ได้หน่อยโอ้มือกาวพี่น้องสิได้อยู่กาวยังลดไปด้วยจังรุ่นนี้โม่ใส่ยังใส่ใส่มือยางเดียวพี่น้องบระได้ั่งไป โอ้ถือว่าเก่งี่น้องเก่งไรับได้จ่อยจิโรพี่น้องจิรอุดมส้มบัพี่น้องบ้านเฮาบัวแมงจุกจ่อยวจิร่ใครคนีเต้นผูดพูดพูดพูดัดลงมาแล้วลงรัว อุงลางยู่แหละโอรุนยู่ถงนี้โอ้ตายไปเลยได้แล้วพี่น้องได้แล้วท่านบ่บ่ทานสามพี่น้องบ่ทานสามวยเ ยักตีนไม่ใช่สามบาทิโบเฮียนบาทหัวาขาดเลยพี่น้อยปรยกอบมาขอไมอัน <laughs> นี้ได้มือะรนุยูนิื่นบูได้อีกแล้วได้แต่ขาเกยนไปได้หของได้ช่ไห มูลม oh. ุดละสวรรค์ป่ะเนี่ต้องเร็วนี่ลายพี่น้องเมงอันนี้เม่งจงโจ้เนาะทั้งทั้งฝั่งลาเขาอื่นเม่งจงโจ้ตัวพี่น้องทั้งตาะเทศไปสิ่ออื่นยังก็บูหูกันละทันน้ำปลากาแฟพี่น้องน้ำปลากาซีเนี่ยมือกล่องกะจับได้พี่น้องเอ้ย นี่หลายอุดมสมบูรณ์พี่น้องแมงใหม่แม่งตอกจับกินได้เสยพี่น้องเลยกัวมั่นตัวมั่นกว่ากิโร่ผลตัวนี้่จับเลยเท้า ตัวนันเปในเชดระบันคือที่มันหลวงุงนีเลยพี่น้องเลยเนาะนี่เด้พี่น้องตะกะแตนตะกแตรนอันนี้ออกเงี้ยมืดแถลงเงี้ยมันได้ไปอีกแล้วพี่น้องได้ไปอีกแล้ว นี่ก็ไร่บรัวลายพี่น้องเลยจับบัวลายเนาะฝนกับสิต,ก,ก,สตกเนี่ยอย่าลืมฝากติดตามด้วยพี่น้องเอ้ย BN b a n a n าเนาะหายอยู่หาก,กินแบบบ้านๆแบบร้านเราเฮาพี่น้องเอ้ย me and man. -man.